ถ้ากูอิ่มนะ ไอเด่น อีเดือน มึงสองคนไปเปลี่ยนสายฉับพลัน แล้วไปเอาปล้นกับกู
อาตมาคงไปปล้นกับโยมไม่ได้หรอก อาตมาน่ะละแล้วซึ่งทางโลก แต่ถ้าโยมหิว โยมก็กินมันเข้าไปเถอะ ข้าวบาทนั้นอาตมายกให้ อาตมามาบวชอยู่ที่นี่ ก็ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าจะมาเจอโยม มาเจอโยมวันนี้ก็ดีแล้ว เราสองคนเป็นพี่น้องกัน แต่เราแทบไม่ได้คุยกันเลยนะ วันนี้ อาตมาจะขอคุยกับโยมสักหน่อย ไอ้สิ่งที่โยมถามอาตมาว่า อาตมาทำแบบนี้ และมันให้ประโยชน์อะไรกับตัวอาตมา อาตมาจะตอบให้โยมฟังนะ ทุกวันนี้อาตมากินอิ่มนอนหลับ ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆใคร สิ่งที่อาตมาได้ นั่นคือสุขกาย สุขใจ เขาเรียกว่าความสุขนะโยม แล้วโยมล่ะ โยมเป็นโจร โจรมันให้ประโยชน์อะไรกับตัวโยมล่ะ โจร จะกินแต่ละมื้อ ก็กินไม่ทันเต็มอิ่ม ก็ต้องกลัวเจ้าทรัพย์เจ้าทุกข์ที่จะตามมา แม้ยามจะนอน ก็ยังนอนหลับไม่เต็มตา เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าโยมกลัว แล้วโยมกลัวอะไรล่ะ ก็กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาจะตามมาเอาชีวิต แล้วตรงไหนล่ะโยมที่เขาเรียกว่าความสุขนะ ไม่มีเลย โจร จุดจบของโจรมีสองอย่างเท่านั้นแหละโยมเอ้ย ไม่ตาย ก็ติดคุก โยมเห็นพ่อเราไหม พ่อเสือดำ พ่อเราเป็นโจร ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน สุดท้ายแล้วพ่อเราเป็นยังไง พ่อเราก็ต้องถูกเขาฆ่าตายเหมือนกัน โยมก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ แทนที่โยมจะกลัว แทนที่โยมจะหยุด โยมกลับไม่กลัว กลับมาบังคับแม่ ให้ไปร่วมก่อเวรสร้างกรรมกับโยมอีกเหรอ ไอ้สิ่งที่โยมควรทำในวันที่พ่อไม่อยู่ นั่นคือทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อ ไม่ใช่โยมมาไล่ทำร้ายผู้หญิงที่พ่อรักแบบนี้ โยมลองคิดดูนะ ถ้าพ่อของเรายังอยู่ เขาจะยอมไหม ที่ให้โยมมาไล่ตบตีแม่แบบนี้ แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา มันไม่จบหรอกโยม มันกลับเป็นโยมเองต่างหากที่ต้องเดือดร้อน อาตมาอยากจะถามโยมสักคำหนึ่งนะ โยมบอกว่าโยมรักพ่อ แล้วโยมไม่รักแม่เลยเหรอ แม่เรามีคนเดียวนะโยม ผู้หญิงที่อุ้มท้องโยมมา ผู้หญิงที่เลี้ยงดูโยมมา ผู้หญิงที่โยมเรียกเขาว่าแม่นะ คำว่าแม่คำนี้ มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามกุศล เป็นประตูก่อเกิด กำเนิดคน สาธุชนเรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัฒน์ สวัสดิผล ปราดนิพนธ์ อุประไมย ไว้ล้นหลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับรบ สายนาทีที่แน่ๆ เรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียก แม่โพสพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ ยังเรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเรา เหลือกันเพียงเท่านี้แล้วดาว หยุดเถอะน้อง แล้วมาบวชอยู่กับพี่ มาส่งบุญให้พ่อเรา หยุดเถอะดาว พี่ขอละหยุดเถอะ
ดาว หยุดเถอะลูก
แม่ ดาวขอโทษแม่ ดาวขอโทษ
อโหสิกรรมนะลูก อโหสิกรรมนะลูก
เจริญพรนะโยม เจริญพรนะโยมนะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ขอวอนพระพุทธองค์ช่วยปลดปลงไฟโลกี ขอวอนพระบารมีช่วยดับไฟ ในใจคน กำลังลาเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชน พุทธังสรณัง คัจฉามิ กำลังอาเผาไหม้ใจมนุษย์ไม่ลุกโชน พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ไฟมาลายกัน
ที่ครอบงำในใจคน ให้เวียนวนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำความชั่วร้าย
เ
สร้างความงมงายจนลุ่มหลง
ชนชาวไทยที่มีเมตตารีวอนบารมีเป็นที่พึ่งสูงส่ง
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
อาตมาขออโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญด้วยนะ โจรกลับใจ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
นะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ